เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
今日の私どう？
มัน
セクシーすぎる。
ผมเปลี่ยนโปรแกรมไลฟ์แล้วอ่ะ เป็น Streamlabs แล้ว มาอาจจะไม่ชิน Streamlabs พักหน่อย คือทดสอบแล้วแหละว่ามันไม่หมุนอ่ะแต่ไม่รู้ว่าแบบ มันไลฟ์จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะดีเลยประมาณ 3-4 วิ
Welcome to Arena! また一人新たなスターが。 Ready Fight! 勝者はズバリですよ。
ผมปรับ bitrate มันเป็น 6,000 ไม่ใช่ 9,000 อ่ะมันเลยให้720มั้ง คือลองลดต่ำมามันก็เลยได้ประมาณ700 เดี๋ยวว่าอื่นจะลองแบบ 1,800
ラストバトルよ。お互いベストを尽くそう。
ทำไมในคอมมันหมุนวะ เดี๋ยวนะ ไม่หมุน ไม่หมุนไม่หมุนแต่ว่าภาพมันต่ำไปหน่อย ภาพมันได้720อ่ะ
つまらない戦闘になりそうだわ。
ต้องไปเพิ่ม bitrate อะ
あなたが無事でよかったです。
任務完了。
เฮ้ยหมุนยับเลยว่ะ เมื่อวานอ่ะไม่เป็น เมื่อวานนั่งเล่นไม่เป็นเลย อะไร <laughs> อะไร เมื่อวานไม่เป็นเลยอ่ะเมื่อวานไม่มีปัญหาอะไรเลยผมไลฟ์ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเว้ย เมื่อวานผมไลฟ์เองให้คนอื่นเข้ามาดูไม่หมุนไม่มีอาการ พอมาวันนี้เป็นละ โอ้ยจะบ้าตาย มันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ เน็ตมันปกติอ่ะ คือแต่ก่อนเน็ตประมาณนี้มันก็ไลฟ์ได้ไม่มีปัญหาอยู่ดีๆช่วงนี้ก็แบบ อิดออดอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวาน ก็ไลฟ์ผมนั่งเล่นอย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้น พอคนดูเยอะๆดันมาอ่ะอูอีอ่ะอู อูยะ อ้าวเมื่อวาน bitrate มัน6,000ทำไมวันนี้มันเพิ่มมึงเพิ่มอัตโนมัติอะไรให้กูเนี้ย <laughs> อะไร โอ้ยเบื่อจังเลย หรือว่า ไม่เน็ตเช็คหลายรอบแล้วไม่ได้มีปัญหาผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นตัวที่ผมตั้งค่าอะไรหรือเปล่า speed test 200 up 200ก็กว่าตลอดนะ คือมันใช้แบบนี้มานานแล้วแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไร200 up ถึงมันอาจจะดูต่ำก็เถอะ ทั้งโหลดทั้งอัพโหลดอะแต่ มันก็ ไม่เสียหายช่วงแรกที่มา แล้วพอมาช่วงนี้ก็คืออาทิตย์เนี้ยก็เป็นแบบเนี้ย แต่มันยังพอดูรู้เรื่องไหม มันยังพอดูรู้เรื่องไหมตอนนี้ เป็นไงบ้างอะ ให้ผมปิดแล้วตั้งค่าเป็น600เอ้ย6,000แล้วเปิดใหม่ไหมเมื่อวานอ่ะผม เล่นแบบ6,000นะ6,000 bitrate แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพอมันมากดตอนนี้มันเป็น auto หรือว่าต้องเปลี่ยนตัว encoder ใหม่เป็น สวัสดีครับ เป็น การ์ดไม่ใช่การ์ดจอดิ แต่ก่อนน่ะมันใช้ ตัวของ CPU แล้วมันหมุน แล้วผมก็เลยเปลี่ยนเป็นการ์ดจอ เอ้ยไม่ใช่ดิแต่ก่อนใช้ตัวของ CPU เอ้ยการ์ดจอแล้วมันหมุนตอนนี้มันกลับมาใช้เป็นการ์ดจอ เหมือนเอาคนดูมาทดสอบว่าเน็ตกูยังไหวหรือเปล่าหรือไม่ใช่ยังหรือไม่ใช่เน็ตอะไรเงี้ย มา เดี๋ยวผมเปิดใหม่แป๊บหนึ่งนะสักครู่